สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะบรรยากาศยามเช้าจากร้านเตี๋ยวสมพรปากนะฮะเพื่อนๆอยู่ในครัวเกิดอะไรขึ้นนะฮะคึกคักกันใหญ่เลยนะฮะ
ใส่ได้เลยก็ยังนาละพงเลย
โอ้โห
ใส่คืนแล้วโดยเฉพาะเสือ
บอกใครเชียว
โอ้โห
แม่ครัว
หอมสนั่นลั่นทุ่ง
มอบให้แม่ครัวว่าจะใส่ตอนไหนจ้ะ
โอ้โ
สังแยงนา
โอ
ห
ใส่นี่
้
มากินจังเลย
ยังไม่รู้เลยว่าอะไร
โอ้
เอาเสือบรรยายของนู้นเสือ
มันคืออะไรเพื่อนๆ
เอาทำไมเอาหญ้าไปใส่
เอาย่าไปใส่อีกแล้ว
ต้องกินหญ้า
ก็
ข้าวมื้อเช้านะคะโดยแม่
โอ้มันคือแกงเห็ดเผาะนี่เองใส่หน่อไม้
แต่หญ้านะพี่น้อง ผัก
ชีพเลยนะ
ใส่ยอดมะระ
สะแยงครับผักสะแยงผักขะแยงเนาะ
แม่พี ทำกับข้าว
โอ้
ผัก
แบบ
น่ากิน
แยงนะ
ไทยได้น่ากินมาก
มากๆแล้วก็ตามด้วยผักกระแยงนะฮะหรือว่าผักอะไรนะ
ไม่ใช่นี่แล้วก็หายอดบวบ ยอดบวบแล้วก็ ใบสะแยงนา
โอ้
อืม
ระวังนะคนไปคนมาเอามือซ้ายไปคนนะ
อย่ากล้องอย่าลงไปในหม้อนะกล้องนะ
ฮะ
โอ้ก็หมดที่ทำมาหากินกันเลย
ไทยรอไว้แล้วไปเปิดฝาชีดูจะตาโต
มีกับข้าวไทยด้วยเหรอ
ใช่
นะฮะมีกับข้าวแบบอีสานมีกับข้าวแบบไทยนะฮะ
เปิดแล้วป้าชาวบ้านบอกจะตาโต
เหลือแจวยังไม่ตำ
โอ้โห
โหน่ากินมากเลย FC ดูนะหูยควันหอมชมุยฉุยฉง
โอ้โหกับข้าวไทย
อือหือ
เสร็จแล้ว
ดู มีความเข้มข้นด้วยใช่ไหม
เราใส่สะแงงนาลงไปมันจะหอมเลยนะเนี่ย
อืมไม่ใช่ยอดมะระใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อสะแงงนา
อันนี้ยอดบวบ
อ๋อยอดบวบเหรอ
ใช่
อ่ะไปดูกับข้าวฝั่งโน้นอีกนะฮะ
กินข้าวแล้วไม่ทันกินนะคะ
อย่าบอกใครเชียว
โอ
โดยเฉพาะมะระนะคะที่ลุงป้าชอบนะคะเนาะ
้
เดี๋ยว
ขอเสียงลากหน่อยเมื่อกี้
ป้า
หมูผัดถั่วฝักยาว
มาเด้อพ่อฟื้นเด้อมาเด้อมา
ค่อย
ตำถั่ว
ตั้งแต่ไม่เยะ
อันนี้ไอ อะไรนะน้ำพริกเห็ดเมื่อคืนนี้
ไอ ใช่
อ๋อ
เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่เห็ดไข่มีไข่ต้มด้วยแล้วก็มีกะเพราเหรอน่ะ
ใช่ กะเพราอันนี้ป้าที่บ้านตำนะเนี่ย
แล้วก็มีผักลวกอีกอู้กับข้าวนี่เยอะมากเลย FC นะฮะ
เราอยู่ด้วยกันทั้งไทยทั้งอีสานทั้งอะไรนะเราก็มีกับข้าวหลากหลาย
กินข้าวร่วมกันนะฮะเสร็จแล้วเราจะได้ไป นะเติม
ปฏิบัติหน้าที่
ใช้พลัง <laughs> กินข้าวให้มีพลังเพื่อจะได้ไปใช้พลัง
ได้ไปเติมพลังจะได้ไปออกกำลังกาย
ไงนั่นเพิ่นแจ้งแล้วบ่
อ๋อคือย้ายเตยด่างออกให้หมด
โอ้ครับผม
ก่อน รอบศาลา
โอ้ครับผม
ปลูก เตยด่างให้เรียบร้อยต่อไปก็เป็นคิวของต้นคริสติน่า
ต้นนั้นก็รอคำสั่งป้าอีก
โอเคนะฮะ
ป้าก่อนว่าจะปลูกต้นไหนนะคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้จัดการเรื่องเตยด่างให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
ถ้างั้นเราไปทำก่อนค่อยมากินข้าว
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หมดแรง
ดี
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เราตั้งโต๊ะเสร็จแล้วไม่งั้นเดี๋ยวแมลงวันจะมาตอม
มาเดี๋ยวแมลงวันกินก่อนเรา
มาเร็วเร็วเร็วนั่ง
เดี๋ยวแมลงวันกินก่อนเรา
อ๋อแจ่วหัวปก
เพื่อนๆมา นั่งมานั่ง
ก่อนป้าดานั่งก่อน
แม่ดาจะประเดิมก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่เสือไปตักข้าวสวยก่อนนะฮะ
เอาเร็วเร็ว
เรามีทั้งไทยทั้งอีสานนะคะอยู่ด้วยกันนะคะ
ลุงพันธุ์กินข้าวก่อนแม่ดาแกหมดแรง
เอาเชิญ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 ครับเชิญครับ
ลุงพันมารอบสอง
เพราะว่าแม่ดาเขา
หมดแรงนะคะหมด
ครับ
มารอบสอง
หัวหน้าทีมแล้วเนี่ย
ปกติผมไม่กินข้าว
เดี๋ยวจะไปเที่ยวประเทศอาหรับนะ
ทำไมอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว <laughs>
อย่างน้อยนะคะเราต้องบำรุงไข่ก่อน
เพราะว่าแม่ดาเขากินเสร็จปุ๊บเขาไม่แน่เขาเลบานอนนะ
บ่
เราต้องรีบกินให้เสร็จภายใน8
เราต้อง
นาทีนะเพื่อน
วันนั้นค่อยเดินไปอ่ะแกนอนค่อยเดินผ่านไปผ่านมาแกก็ นอนหลับเส้นจริงๆเฮ้ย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 
หลับ
โอ้โหเสือเสือเสือ
เราต้องรีบกินให้เสร็จภายใน8 นาทีเพื่อนๆ
เหรอ
รีบมารีบมาเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันเวลา
เอาลุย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 
เอาเราอยู่โรงงานนะเขากำหนดเวลาให้นะ
เหลือ5 นาทีแล้วนะ เสือของเรา 5 นาทีแล้วเร็วๆอีก 3
กินข้าวนะเราจะโอ้เอไม่ได้นะ
อ้าว
แม่ดาเคยอยู่โรงงานถุงพลาสติกนะ เขาให้กำหนดกลิ้ง เรารีบเอาถุงมาสวมใส่แล้วก็เทกับข้าวใส่แล้วก็กินแม่ดายังไม่ทันได้อิ่มเลยกินข้าวงานแล้ว
อืม
แม่ดา
เขาเป็นคนกินช้าตรงไหนจากไหนแต่ไรแล้วบอก
เป็นคนกินช้าแล้วก็เคี้ยวช้า
โอ้ยอย่าพูดเรื่องช้านะเฮ้ย มันกระทบไปหลายคนนะเฮ้ย
งั้นเราก็ไม่ต้องเคี้ยวนะคะสิ
เราไม่ต้องคุยด้วยกินไป
ขณะนี้นะครับทางป้าดาก็ปอกไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมที่จะบรรจงนะครับกระลับครับพี่น้อง ส่วนทางเสือก็จ้องหน้าจ้องตาอยู่ครับ
เนี่ยพี่น้องมาลุงพันธุ์
จับอุปกรณ์เรียบร้อย
มาแล้ว
ก็
นี
ตัว
่
คือหอมมาแต่ไกลแท้นี่ <laughs>
พ่อฟื้นแม่คำใส
มากินกันไหม
โอ
มาเด้อ้
เสือกินแซ่บเสือกินแซ่บ
ก็ฟื้นมา
กินข้าวเสร็จก็รีบไปโรงเรียนนะลูก
มีตำถั่วด้วย
กลัวไม่ทันเดี๋ยวรถเขาจะมารอรับนะ <laughs> หน้าร้านองค์ปู่นะ
อันนั้นมินน้อย
บอกโอ้มีน้อยเลยเนนน้อย
ข้าวมันเหนียว
มื้อเช้าว่าจะไม่เยอะแล้วนะก็เยอะแล้วทุกคนเพราะว่าเห็นอะไรก็จกมาจกมาทำ
ไม่ใช่เมียน้อยนะ เอ๊ะทำไมมีวันนี้กับข้าวเยอะเป็นพิเศษเลยวันนี้
ฟังนะครับพี่น้อง
ก็จะป้าต้องนั่งไงจะทำให้
ทีแรกนะว่าโอเคป้าลุงไม่อยู่วันนี้เราก็
เอาเองกินได้
อะไรก็ แล้วทีนี้เห็นป้าอยู่ลุงก็จะกลับมาทีเอาเร่งทำแล้วไม่ทัน
เร่งมือทำ
ลุงต้องไปธุระนะคะนี่
เนาะ ค่ะธุระด่วน
แจ่วนี่ลุงจะเน้นตรงนี้แล้วก็ นี่ถ้าป้าจะเป็นแกงหน่อไม้
ตำเผ็ดนะคะอร่อยอร่อย
มากินน้ำกัน แต่ค่อยจะ ทำใครไหม
มาลูกพันมานั่งข้างเสือ
มาลุงพันธุ์
ข้าวเหนียวก็นุ่มๆนะคะ
แม่พีก็นั่งข้างแม่ดาแอนก็นั่ง
โอเค
ผมกินแล้วผมเรียบร้อย
โอ้
แอนก็นั่งเลย
แล้ว
แอนนั่งไม่ได้
เขากินแล้ว
นี่เจ๊นี่
โอ้โหคอยถ้าคอยกินแล้วคอยก็อิ่มแล้วจ้า
โอ้ยเจก็เป็นอย่างอื่นพอทนนะไอ้นี่หมากมะละ
ลบไปใช่ แปะลบไปแปะลบไป
หมากมะละก็แซ่บนะลุง
สมุนไพร
ว่า
พันธุ์
โอ้อย่าบอกใคร
สุดยอดที่หมากมะละนะ
สมุนไพรนะคะ FC
ค่อยจ้องอยู่ที่หมากมะละนี่แหละ นี่
ว้าวตัว
แล้วก็จิ้มแจ่วลงไป
ครับ
อ้าวพ่อฟื้นมาสิ
เจ้าประแดกมาลุงพันธุ์
เอาลุงพันธุ์มานั่งนี่นี่ลุงพันธุ์มานั่งนี่
จะคำจ้ะ
มามานั่งนั่งนั่งลองลองแล้วติดใจลุงพันธุ์มา
เพื่อนชวนกินข้าวถ้าเราไม่กินด้วยเดี๋ยวเพื่อนจะ
น้อยใจ
เราจะไม่อิ่ม
มามา เราจะได้มีแรงขุดดินกัน
เอ๊ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ ไอจี มาละนะคะสมุนไพรแก้ไอนะ
มาลุงพันธุ์ เขาบอกว่ารีบกินข้าวอย่าวิ่งหนี
โอ้เดี๋ยว
เขาบอกว่าเวลาเรียกกินข้าวให้ไวใช่ไหม
ไปไวก่อนเพื่อนเลยเนาะ
อืม
เขาบอกว่าดันดันไออกนะ
ตกลงไอ้ปุ่มไฮมาสเตอร์ที่บอกว่าเสือมาส่วน มันเบาอยู่5 วิ แล้วหลังจากดังร้อยเหมือนเดิม
เหรอ
ตักน้
นะ
ก่อนจะเราจะโหลดอ่ะเรามีตัวบล็อกอยู่ข้างล่าง คอยดูบอก
ทำไมบอกเลย
เจ้าฉลาดใช่ไหม เราก็ต้องลุกเล่นไปก่อนไอ้นี่มันก็ไม่ใช่ไอ้นี่มันก็ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่อ๋อไอ้ตัวนี้มันล็อกไว้
ลองกินดูสิ
ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม
กินเลยสดเลยตอนประแดก
มีตัวล็อกไว้
ห่วง โอ้เจียวนี่หายห่วงเนาะ ข้างเงินป้า อันนี้นะ กินโมเสือตัวเดียว
นิดๆหน่อยๆได้
มาแล้วค่ะ FC
แต่โอ้แซ่บเลยนะลุงพันธุ์
สุดยอดเด้อของแซ่บอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเอามาทางนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบ
บอกกับลุงพัน
โอ้ยทำไมรีบจบแล้วเพื่อน
ไปก่อนแล้ว
ๆยาวๆเลย
เพนแล้วเพนแล้วเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
ไอ้นี่เขาไม่ห่วงกิน เขาห่วงแสง
คลิปกินข้าวปล่อยไปเลยครึ่งชั่วโมง
ห่วงแสงบ่
โอ้ตามเห็ดไข่ยังอยู่ลุงพันธุ์ เนี่ยลุงพันธุ์
ขอบคุณครับ
มีน้ำ
เรากินเจก็ได้เนาะกินแต่ผักนะ หายห่วง
จากไหนแม่ของเขากินเจแล้ว
เอาไข่แล้ว
เรากินหมดแล้ว
เดี๋ยวจะบอกว่า อะไรนะ กินอยู่อุดมสมบูรณ์แถมมาถ่ายคลิปแถมคนดูทั้งประเทศ
ใช่ด้วย ไม่มีที่ไหนในโลกอีกแล้ว
ไม่มีที่ไหนในโลกอีกแล้ว
หาไม่ได้อีกแล้ว
แล้วเราก็จะได้อบอุ่นอีกแล้ว เสื้อผ้าร้านแม่คำใส
อืม
เอาที่
ฮะ
ว้า
จริง
อะไร
น่าจะได้อบอุ่นอีกแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราไปทำงานให้มาแล้วค่อยมาหายเหนื่อยกันทีหลัง
ตอนเที่ยงตอนเที่ยง
เหรอ
อืม
อ๋อเขามาเฮกัน
อืม
มาเฮพร้อมกันเนาะ
เดี๋ยวมันจะยาว
ต้องรีบไม่ต้องรีบ
งานเราจะไม่เสร็จเนาะ
อืม
ยอดอะไรนะอีกทีหนึ่งจำชื่อไม่ได้
<laughs> อันนี้ยอดฟักทองอันนี้ยอดบวบ
ยอดฟักทองกับยอดบวบ
ใช่
หลังบ้านเสือนั่นแหละ
ก็
ทุกอย่างอยู่หลังบ้านเรา
อืม
ปลอดสารพิษ
แล้วจะไม่ได้วันนั้นค่อยเอามาผัดน้ำมันหอยเสือชอบ
อร่อย กลมกล่อมพอดีเลยอ่ะ
แซ่บ
ขนาดผัดกะเพรา
ลงตัวรสชาติพอดีเป๊ะ
เก็บจากสวน
มันมีเรื่องอย่างนั้นด้วยนะก็เลยเหนียวมาก
เมื่อไหร่ค่อยไปเห็นตลาดค่อยก็เลยซื้อมาปลูกไว้เผื่อเราจะต้องใช้ไง
อืม ใช่กินได้เลยจ้า
ค่อยไปตลาดเราก็จะมองหาอะไรที่มีอะไรซื้อเอามา
บางทีไปเดินตลาดนัดวันพุธมีต้นไม้ขาย เออว่าเช้าเนี้ย
อืม
แต่ก็ยังติดใจลูกมะระอยู่เลย
อืม
ชอบ อยู่บ้านเขาก็
เขาก็มัก เขาชอบ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
อืม
เขาบอกว่ามันต่อต้านอะไรนะ
อ่ะ กินอ่ะกินกับลูก
ต่อต้าน โรคหวัดนะ
ได้ หอม มะระ แล้วก็ อะไรนะ
วันนั้นค่อยเห็นเสือกินดิบๆค่อยน้ำลายไหลด้วยเลย
ใบ ใบยูคาเสือเหรอ
กัดนี่สั่งปั๊บเลยอื้อหือ
พี่เบิร์ดก็กินน้ำมาเอมะระปั่นสดๆวันละแก้วใหญ่
อืม
เพื่อสุขภาพ ก็กินมา20 กว่าปีแล้ว
โอ้
เมืองเขาจะกินเพื่อสุขภาพเขาเนาะ
ก็ดูดิเขาหนุ่มตลอดกาล
แล้วก็พี่มายุราที่ไม่แก่
เบิร์ดตั้งแต่ค่อยยังเด็กยังค่อยกระเด็นนี่ก็40 กว่าแล้ว
ค่อยยัง50กว่า
อืม
มันก็ดี
กินไง
ของเขาอร่อยเหม็นไหม
กินได้เนี่ยครับได้รู้เนี่ย
มันก็นิ่มนะ
นิ่ม
อืม
แช่ทั้งคืนมันต้องแบบนั้นแหละไม่ได้ เราจะแช่แล้วนึ่งไม่ได้เพราะว่าข้าวมันแข็ง
อืม โอ้
ในเปลือกมันใส่ไหน
เพิ่นกินน้ำไอ้น้ำมะระเนาะ
น้ำปั่นผลไม้เลย
เดี๋ยวมันน่าจะจบไหม
กินน้ำไม่แก่เนาะ
แมนมันช่วยได้
กินเองค่ะ
สวัสดีแล้วบ่
สวัสดีแล้วพอแล้ว ถ้าจะเอายาวกว่านั้นก็มันจะเกินไป
ใครจะเอาไข่แดง
ยากอะไร
ไข่ด้าเหรอ
ขอบคุณมากสาธุสาธุแซ่บ
อืม
อย่าข้าวหิวร้อน
โอ้อันนี้ก็สุดแซ่บ
อืม
เอาอิ่มถึง 4 โมงเลย
อืมยอดบวบหอมนะ
อืม ตำทั่วผู้ใดเนาะแซ่บอ่ะ
ก็ทำให้ป้ากินเลยมีป้าเห็นมันทำให้กิน
สุดยอด อร่อย
ชอบด้วยไหม
เราจะเรื่องก็กินกันต่อ
อืมเขาก็กินนี้อ่ะ
กินไม่หมดแกงหน่อไม้แล้วน่ะ
กินนี้ก็ทำงานนี้
ขอบคุณอะไรเสือ
เอา
ไปแล้วนะ มุ่งหน้าขึ้นเหนือแล้ว
เฝ้าแน่เฝ้าแน่ เราเสือคนเดียวไม่จบคลิปใช่ไหมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านรับชมเสือพาไปนะครับ